อร์ไพรส์นะที่เห็นคลิปเขา เพราะเขาเป็นหนุ่มที่ activity เยอะมากกว่าภาพลักษณ์ที่เรามองภายนอกมากๆ
ครับผม
มองไปเรื่อยๆอ่ะเขาเป็นคนมีเสน่ห์แบบมองได้ไม่เบื่อ แล้วเขาเป็นคนชอบทำกิจกรรม ก็แปลว่าเขาต้องพาเราทำนั่นนี่ได้ตลอดแน่ๆเลย
แปลว่าคุณก็เป็นคนชอบทำกิจกรรมเหมือนกัน
ก็ชอบเหมือนกัน
รู้สึกเลยว่านี่แหละที่รอมานาน
อ๋อ
รอยยิ้มของเขามันทำให้หนูแบบอยากลืมตาขึ้นมาแล้วก็เจอในทุกๆเช้าค่ะ
สวัสดีครับ สก๊อต ภูตะวันหลำหมันครับ อายุ 25 ปี เป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินครับ ปกติก็บินทั้ง domestic แล้วก็อินเตอร์ครับผม จะมีไทเป ญี่ปุ่น จีนครับ อาทิตย์หนึ่งบินประมาณ แล้วแต่ schedule ครับ บิน 2 หยุด 4 บิน 2 หยุด 3 หรือว่าอาจจะบิน 4 หยุด 1 ตารางบินส่วนใหญ่จะออกทุกวันที่ 25 ครับผม เราก็จะ plan ได้ 1 เดือนว่าเรามีเวลาว่างวันไหน งานอดิเรกผมชอบขี่บิ๊กไบค์มากครับ เพราะว่าแบบถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็จะมีแบบกลุ่มเพื่อนชอบ meeting ขับไปต่างจังหวัด ขับไปดื่มกาแฟไปถ่ายรูปเล่นกันครับ กีฬาที่ชอบที่สุดก็น่าจะเป็นไตรกีฬาครับผมเพราะผมคิดว่ามันเป็นกีฬาที่ได้ใช้พลังเยอะดีครับ ทั้งว่ายน้ำปั่นจักรยานแล้วก็มาวิ่งต่อครับแบบต้องอดทนระดับหนึ่งครับด้วยความที่เป็นคน active ครับก็ได้มีลงงานวิ่งประมาณ 3 งานครับในปีนี้ครับพัทยางานบุรีรัมย์อะไรแบบนี้ครับรอบปริมณฑลครับออกกำลังกายเรียกว่าแทบจะทุกวันเลยครับเพราะ 1 เดือนแล้วยังไม่ได้หยุดเลย แฟนก็ไม่จำเป็นที่ต้องมาออกกำลังกายผมก็ได้ครับเพราะผมสามารถออกคนเดียวได้ หรือว่าจะไปออกด้วยกันก็ออกกำลังกายด้วยกันได้ครับ แต่อาจจะไม่ค่อยได้เมาเท่าไหร่ <laughs> กับแฟนเก่าก็น่าจะปัญหาเรื่องเวลามากกว่าครับ เพราะว่าผมเป็นคน activity เยอะมาก แล้วก็อาจจะเป็นข้อเสียของผมเลยก็ได้ครับ เพราะว่าเป็นคนที่โฟกัสตัวเองมาก มีอะไรให้ทำเยอะมากจนแบบพลาดบางอย่างที่สำคัญไป เรื่องเวลาที่ให้กับแฟนนะครับผมก็คิดว่า ถ้าผมว่างวันไหน ก็มีให้ตลอดครับ ช่วงเวลาว่างก็ตอนนี้ก็พยายามจะแบบmanage ให้มันดีขึ้นครับ ผมสามารถหาเวลามาให้ได้ตลอดครับผมถ้าส่งตารางมาให้แล้วก็ช่วย manage ให้หน่อยนะครับว่าจะไปเที่ยววันไหนครับเพราะผมไปได้หมดเลยครับถ้าคุณ manage ให้ผมฝากถึงสาวๆทุกคนนะครับถ้าอยากเช็คอินอ่ะให้โหลดกระเป๋าครับแต่ถ้าอยากเช็คเราอ่ะให้เปิดไฟไว้นะครับ
เพลินเหรอ
ไม่มีใครดับไฟนะฮะ
เฮ้ย ดูเพลินเหรอไม่ดับไฟกันเลยเหรอ
เออ
หรืออะไรยังไง
ถ้าอยากเช็คอินให้โหลดกระเป๋าแต่ถ้าอยากเช็คเราให้ล้วงกระนะฮะ
ไม่ใช่ค่ะให้มาดูที่ใจเขาเนี่ยแหละคือเซอร์ไพรส์นะที่เห็นคลิปเขาเพราะเขาเป็นหนุ่มที่
ฮะ อ๋อโอเค
activity เยอะ
ครับ
มากกว่าภาพลักษณ์ที่เรามองภายนอกมากๆ
ครับผม
อ่ะก็คือเป็นเขาเรียกว่า flight attendant ก็คือพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน แต่ก็เรียกเล่นๆว่าสจวต
ส
ครับ
คนไทยเราจะติดปากเรียกว่าสจวต
จวต เอาเวลาที่ไหนไปออกกำลังกายหรือทำอะไรเยอะแยะขนาดนั้นอะ
เดือนหนึ่งบินนับกี่วัน
เดือนหนึ่งก็ประมาณ 15 วันครับครึ่งครึ่งครับ
15 วันก็มีเวลาว่าง 15 วัน
ใช่ครับ
ก็ตามภาษาหนุ่มโสดก็อย่างที่เราเห็นก็ใช้เวลากับกิจกรรม ขี่แบบซูเปอร์ไบค์อะไรเงี้ยไปต่างจังหวัดออกทริปเหรอ
ใช่ครับผม ใช่ครับออกทริป
เฮ้ยโอ้โห biker biker โอเคแล้วก็ออกกำลังกายไตรกีฬา
คือดูทรงไม่น่าใช่
ใช่ครับ
วิ่ง
เลยอ่ะ
ทรงดูไม่แบบ activity ทรงดูแบบสำอางดูเรียบร้อยมาก
แต่ว่ามิกเซอร์คือมาก่อนการมิกเซอร์บอกว่าอาจจะมีอะไรที่ซ่อนอยู่ภายใต้เสื้อผ้านั้น
มันซ่อนอยู่ข้างในครับผม
อ๋อ
เอ้ย
แปลว่าถ้ามีแฟนไอ้พวกเวลาในชีวิตเหล่านี้ก็สามารถมาใช้กับคนที่เรารักได้
ก็ได้ครับเพราะปกติไม่มีก็เลยแบบใช้กับตัวเองซะส่วนใหญ่ครับ
ครับ
ถ้ามีก็มีเน็ตให้ได้แน่นอนครับถ้าผมไม่มีเวลาให้ผมก็จะหาเวลาให้ได้มากที่สุดที่จะ ให้เขาได้
น่ารักมากเลย
คุณอี
น่ารักน่าชัง
passenger คนนี้ดูน่ากลัวมากอ่ะ
ผู้โดยสาร ชอบผมชอบคนนี้ อ่ะทีนี้ลองมาดูซิว่าสาวๆดูกันเพลินเลยนะ โอ้โห
มันลืมกดหรือว่ามันอะไรยังไงอ่ะมันแปลกประหลาดมากเลยนะอยู่กันถึง28คนเนี่ย
เอาแล้ว ยังไงการคนนี้เขายังไงอ่ะ
เขายิ้มสวยค่ะมีเสน่ห์แล้วก็หนูเป็นสาย
อ๋อ
biker เหมือนกันด้วย ใช
อ่าโอ่เค
ปกติขับ CBR อยู่ค่ะ
อ๋อ
อยากไปขับด้วยกันไหมคะ
ไอ้ เขาชวนกันขับขี่แล้ว
นี่ วันนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาน่ะ
ขี่มาขี่มาค่ะ
จากนครสวรรค์
ขี่มอเตอร์ไซค์
ฮะ
ไกลไปอ๋อแล้วยังไงก็คือกะว่าขี่ด้วยกันเลย
ใช่ค่ะอยากคล่อมเขาคล่อมเขาเอ้ยอยากคล่อมรถเขา
อ๋อ
อยากคล่อมรถเขา
ครับเนิร์สคนนี้ยังไงอ่ะ
ก็อันนี้เขา CPR หนู CPU
คือยังไงเสียบคอมมาฮะอันนั้น CPR นี่ CPR
ก็คือหนูดูทรงของเราอ่ะเขาเป็นคนแบบน่ารักแต่แบบมองไปเรื่อยๆอ่ะเขาเป็นคนมีเสน่ห์แบบมองได้ไม่เบื่อแล้วเขาเป็นคนชอบทำกิจกรรมก็แปลว่าเขาต้องพาเราทำนั่นนี่ได้ตลอดแน่ๆเลย
อ่า อ่า อืม แปลว่าคุณก็เป็นคนชอบทำกิจกรรมเหมือนกัน
ก็ชอบเหมือนกันแต่ไม่หนักเท่าเขา
อ๋อ เอ๊ะ
อะไรคะ
พิธีกรจะเดินมาแล้วอย่าหันไปอะไรกับเพื่อนอยู่นั่นน่ะ คุณเปิดไฟไว้
ค่ะ
คุณเปิดไฟไว้
รู้สึกเหมือนเจอรักแรกพบ
อ๋อ อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกอย่างนั้นฮะ
ต้องการ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะที่ปั๊มหัวใจ
CPR
CPR ค่ะ
CPR ฮะคุณไม่สบายเหรอฮะคุณต้องการหมอมากกว่าผู้ชายนะ
ใช่ค่ะ ต้องการให้เขาไม่ค่ะต้องการให้เขาช่วยมาค่ะ
อ๋อ <laughs>
ขอบคุณค่ะ
ชอบนะเวลาน้าเดินผ่านนี้เนยอ่ะมันเหมือนจะไม่ได้อะไรนะแต่มันเอ๊ะมันได้อยู่
อยากได้กับเขาค่ะ
เป็นคอมเขาเรียกว่าเป็นคอมเมนต์เชิงนามธรรมหน่อยๆแต่รวมๆคุณโอเค
โอเคคือเห็นเขาแบบรู้สึกเลยว่านี่แหละที่รอมานาน
อ๋อ
รอยยิ้มของเขามันทำให้หนูแบบอยากลืมตาขึ้นมาแล้วก็เจอในทุกๆเช้าค่ะ
ไม่ให้คนอื่นปรบมือ
อ๋อโอเคค่ะ